ที่มาของคอนเซปต์ในงาน Two Two Stroke Two Style ครั้งนี้นะฮะ เรื่องเล่าจากสายน้ำปิง ก็เกิดจากความรู้สึกของเราสองคนนะของผม และก็ของครูเอ ที่เรามีแนวคิดเดียวกันว่า เชียงใหม่มันเป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นเมืองที่มากด้วยน้ำใจ เป็นเมืองที่ มีความอบอ้อมอารี แล้วก็สถานที่ต่างๆเรามี แม่ปิง ไหลผ่านเมืองเชียงใหม่ และเป็นบรรยากาศที่มันหาที่ไหนไม่ได้มันแสนจะสงบมีวิถีชีวิต มีเศรษฐกิจที่ก่อเกิดอยู่ในเริ่มจากสายน้ำ ปิงทั้งนั้นนะฮะ อย่างเช่นสถานที่ต่างๆตลาดวโรรส ที่มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะครับ หรือชีวิตชุมชนตลาดที่มีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวกัน มีวัดวาอาราม มีประวัติศาสตร์ของความเป็นเมืองเก่า เจ็ดร้อยกว่าปี ผมจึงมีแนวความคิดว่าอยากที่จะ ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับ ผ่านเทคนิคการเขียนสีน้ำ ในมุมมอง ที่ ผมรู้สึกประทับใจ เป็นการเล่าเรื่องราว ของเชียงใหม่ใน บริบทต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือบางมุม ที่เราคุ้นเคยคุ้นเห็นกันคุ้นตา แต่ผมเลยอยากเฮ้ยมันมันมีเสน่ห์ของมันนะ ทุกทุกมุมทุกอะไรที่บางทีผมกวาดสายตาไป มันเลยเป็นที่มาของคอนเซ็ปต์ที่เรามาทำว่า มันเป็นเชียงใหม่เมืองงามจริงๆมีความประทับใจหลายๆอย่างที่มันอยู่ในบรรยากาศอบอวลของคำว่าเชียงใหม่ ในสายน้ำปิงอะครับ
ครับส่วนของผมก็จะเป็นการเขียนตามชนบทนะครับก็ เขียนแทบจะทุกวันเหมือนกันครับถ้ามีเวลาก็จะออกไปตามสถานที่จริงนะครับก็เขียนเป็นเกี่ยวกับชนบทวิถีชีวิตนะครับซึ่งชื่นชอบครับเวลาออกไปนี่ ได้กลิ่นดิน หญ้ากลิ่นน้ำอะไรเงี้ยก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นมีวัวด้วยมีวิถีการทำนานะฮะก็ที่ สายน้ำปิงรอเลี้ยงนะฮะมาในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดลำพูนด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตัวก็บ้านอยู่ลำพูนด้วยนะฮะก็สายน้ำปิงแล้วก็มี เรื่องราวของในเมืองด้วยครับเป็นความประทับใจในบางที่ส่วนมากรูปที่เขียนก็คือ เป็นเขียนสดๆเขียนจริงๆเลยนะฮะก็ได้ความสุขได้ ได้หลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ในวันหยุดส่วนมากจะเป็นวันหยุดนะฮะหลังจากการทำงานนะครับผมครับ
เราก็เริ่มเดินทางบันทึกภาพต่างๆในเชียงใหม่มากว่าสองปี นะครับรวบรวมเป็นชิ้นงาน ได้ประมาณหกสิบชิ้นคนละสามสิบชิ้นนะครับโดยประมาณ แล้วก็มาจัดแสดงในโอกาสพิเศษนี้ณหอศิลป์หนึ่งหนึ่งหก อาร์ตแกลเลอรี่ถนนเจริญเมืองเชียงใหม่นะครับ เราจะจัดแสดงงานพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะฮะแล้วก็แสดงเรื่อยไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน รวมระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งเดือน เศษๆครับ เวลาเปิดก็ สิบสองนาฬิกาคือเที่ยงถึงหกโมงเย็นนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะฮะให้ลองมาชมเรื่องราว วิถีชีวิตมาชมเรื่องราวของสายน้ำแม่ปิงแห่งนี้กันครับ